ตัดแล้วตัดเลยมือ เออตัดแล้ว
นี่ครับ คุณยายพลอยแก้วมา
เอาสั่ง
ยายจะกลับบ้านแล้วนะยายจะมาบอกบัวเนี่ย
จะกลับบ้านแล้วครับ
ยายมีเรื่องสำคัญจะพูดกับบัวนะ
อืม
เนี่ยจับหน่อยที่ บัวอย่าทุบยายนะ <laughs> นี่ยายจะมีเรื่องคุยกับบัว จะทุ่มยายไหมเนี่ย
อืม
บัว ครั้งแรกทีเดียวเนาะ <coughs> ยายไม่รู้จักบางภาษานะ
อืม
ยายเห็นบัวในคลิป พอยายเห็นปุ๊บ ยายก็รักปั๊บทันทีเลย
เออ ยายกำลัง
รักมากเลยอ่ะ
คุยกับบัวอยู่
รักบัวแล้วก็รักเด็กอีกคนนึง เขาว่านั่งปอกอ้อย
ขามันเดี๋ยวหัว ขาเดี๋ยว
เอาเห็น สองอัน
เขาก็นั่งปอกอ้อยให้บัวกินเนาะ ยายเห็นวันนั้นยายก็รัก นับตั้งนั้นมาก็รัก เลยมาเลย ยายก็ไปไปมามาอยู่พักเลย
โอ้ย
จนกระทั่งว่า โควิดเข้ามาเนาะ ยายก็เลยห่างหายจากบัวไป
อืม <laughs>
แต่ว่าถึงจะห่างหายไป ยายก็ยังรักนะ รักอยู่ไม่เคยลืม
นี่ครับ
<laughs> ตัวจะห่างไกลแต่ใจก็ไม่เคยลืมกันเลยนะ บัวก็อยู่ในใจของยายตลอดไป นะทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในใจยาย แล้วก็จะอยู่ เช่นนี้ตลอดไป นะ
อืม
บัว
ครับเร็ว
ยายมาวันนี้ ยายก็จะมา ลาทีนะมิใช่ลาก่อน
กลับบ้าน <laughs>
<laughs> วันนี้เราพบกันแล้วเราก็อาจจะจากกันไป แต่ว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรามาวันนี้ จะเป็นการพบ เพื่อจากหรือว่าจะเป็นจากเพื่อว่าที่เราจะได้พบกันใหม่ในวันข้างหน้า บัวอย่าลืมคำพูดของยายเด้อ รักเสมอ
อืม
แล้วก็จะรักตลอดไปเด้อบัว
ครับด้วยครับ
ครับสิ
อืมอืม
<laughs> ไหนยายขออยู่ไกลๆหน่อย บัวรักยายบ่
ครับก่อนเร็ว
ไหนกอดยายสักทีดิ
ครับเร็วครับ
อืม
กอดยายได้บ่ กอดได้ไหม กอดยายได้ไหม อ่ะบัวไม่กอดยายก็กอดบัวเองก็ได้
อืม อืม
ยายกลับก่อนนะ เดี๋ยวถ้า เรายังมีบุญก็จะได้เจอกัน ยายก็จะมาหาบัวอีกเด้อ ลาทีไม่ใช่ลาก่อนเด้อบัวเด้อ ยายกลับนะ
ครับ
<laughs> สบายดี
สบายดีครับคุณยาย
เอ๊ะยายจะถาม
หัวกับ น้องโนออกงานนะครับ ปีนแล้วเหรอ รอเชียวเขา request มาชุดนี้นะ เขา request มาชุดนี้ เลิศไปเปล่า เออ โนมาแล้ว
ที่เน้นคือเน้นพระเอกบัวบานเพราะตอนนั้นผมมาผมยังไม่รู้จักน้องบัวบาน
อ๋อครับ
พอถ่ายไปแล้วโอ้บัวบานเขา
นี่ครับ อันนี้พี่บัวมาแล้วนะครับ
ตั้งกล้องเลยจ้ะ แล้วก็มุมนี้เชื่อ มุมไหนก็ได้สักมุมเลือกเลยจัดไปเราชอบมุมไหน
ว่าเป็นนางแบบเรากลัวช้าง
นาโน นาโน เอาสองตัวลูกสมบูรณ์
ถ่ายให้เขาหน่อย เอาแคนนอนมาเล่น มีเหรียญบาทไหม
หมาก็พอหมานะ เดี๋ยวมาวิ่งเล่นกันสนุกเลย นู่นนะ <laughs> คึก พี่บัวกับหนูโน ออกงานคู่ อนาคตอาจจะได้เห็นเป็นครอบครัวนะครับ พ่อแม่ลูก อืม ไอ้หนูจะเตะ เราจะเตะเขาอ่ะโน อืม
มี ดูตรงไหนเหมือนกันต้องมอง
พ่อผมมาทำอะไรอ่ะ มาถ่ายแบบเหรอ
หนูจะเล่นกับช้างยังไงลูก
อืม
ก็แดนไปด้วย
เอาตรงข้างหน้าป้ายหรือว่าจะเอาตรงนี้
ตรงนี้ก็ได้ ตรงไหนที่แสงมันได้ก็เอาตรงนั้นแหละจะเอาตรงมุมก็ได้แล้วแต่
เอาตรง นี้ขึ้นมาข้างบนนี่ นี่บน ตรงนี้กัน
ลายโน้ต
เฮ้ยไปออกกล้องด้วยเหรอ
แต่ ลายนู้น
เขาให้เหยียบอยู่ใช่ไหม
ฮะช้างเหยียบได้ไหม
ตะวันเปิดยังไง
อืม
กดตรงกลาง
หนูจะเต้น แป๊บนึงนะครับ
เอาตั้งไปเลยไม่เป็นไร เดี๋ยว แค่
เอ๊ะหนูเต้นละ
น้อง
ไหนเลื่อนยังไงเลื่อน
กดปุ่มบวกนั่นแหละทำไมนะ 3 2 1เริ่มใหม่นะเพลงนะ
บัวเต้น โน
คอยบ่ทันเข้าใจความฮัก บอกว่าฮักบ่ดนเบิดใจ เหตุผลเลิกคือคนดีเกินไป ตอนจีบทำไมก็จังบ่คิดเจียมตัวเป็นสักที คนบ่ใช่กลับมาบ่อยๆ คนที่คอยก็บ่มาให้ที คนที่รักก็ไม่มาสักที คนไม่ดีแล้วจะมาทำไม ไปไปให้ไกลช่างมันคือมองความฉันตาแตกได้บ่มื่นอุบหัวใจกับความฮักหลายจักสิเฮ็ดจังใด
ผู้จัดการ
คนงามสังแฟนบ่ได้สักที
ผู้จัดการกำลัง วิ่งเล่นอยู่
หน้าตาบ่ดีคือมีแฟนแล้วจุดบังไฟ3 2 1โอ้ยขอให้โชคดี สักที หน้าตาบ่ดีคือมีแฟนแล้วหลายนอกความฮักคือมันเป็นจังสีบ่ดีแต่มีคนอยากได้สนใจผู้บ่าวขี้กากสิลำบากก้าวห่างให้ไกลไกลเป็นเลยที่จุดบังไฟ3
เดี๋ยว อี อิงบอก
2 1โอ้ยขอให้โชคดี
โดนนะ
โดดปึ๊บไปเลยอ่ะ เป็นรับไปเลยนะมันจะโดดงับแล้วนะเดี๋ยว
ขึ้นอีก รอบหนึ่ง
เฮ้ยเอ้ยจะอีกรอบหนึ่ง
เคยบ่ทันเข้าใจความฮัก
โน้ย
บอกว่าฮักบ่ดนเบิดใจเหตุผลเลิกคือคนดีจะสิเฮ็ดจังใด
โน โนเต้นเก่งมากเลยโน เออดูหญิงเต้น พี่บอลเล่นเลสาวแป๊บนึง อุ้ยสาวน่ารักจังเลย มีผู้เบาไป ขอจีบได้เบอร์
เออเนาะความฮักนี่บ่ใจดี
งานคู่
คนงามสังแฟนบ่ได้สักที
เฮ้ยเฮ้ยโดน
หน้าตาบ่ดีคือมีแฟนแล้วหลายเนาะความฮักคือมัน
มีประตูบอลลอยด้วย จากกวนได้ไหมเห็นพี่บัวทำงานอยู่เห็นไหมน่ะ พวกเองนี่ มาเฝ้านะมาเฝ้าผู้จัดการ ผู้จัดการมาเฝ้า นู่นพี่บัวนู่น หลายเทคอยู่นะ
บ่ได้สัก
เออ เออเออเอาเอา
หน้าตาบ่ดีคือมีแฟนแล้
ตูมบักงงเลยว่ะ
ว หลายเนาะความฮัก มาเป็นจังสี
ตูม ตูมบอกลายแม่หน่อยเร็ว เร็วตูม ตูม โอ้ฝากกด subscribe เร็ว เอาไปลอย ลอยฝากกด subscribe ก่อน ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต้องหาดิเป็นทอมเองเนี่ย